สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำซาลาเปานมสดไส้สังขยาใบเตย แป้งฟูนุ่มข้ามวันสูตรไส้อร่อยสุดๆเลยนะคะ พร้อมวิธีการห่อง่ายๆสวยๆให้แน่นดีไม่มีรั่วค่ะ เคล็ดลับนึ่งยังไง ให้แป้งตึงสวยดีไม่มีเหี่ยวด้วยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราจะมาทำในส่วนของตัวสังขยาไว้ทำไส้ซาลาเปาของเรากันนะคะ ส่วนผสมหลักเลยก็จะมี แป้งกวนไส้ตราบ้านโป่งค่ะ เป็นแป้งสำหรับทำขนมและอาหารคาวหวานได้หลากหลายเลยนะคะ มาในรูปแบบของถุงซิปล็อกแบบนี้ค่ะ เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่น ทำให้ไส้ขนมของเรามีความข้นหนืดไม่คืนตัวคงตัวได้ดีแม้ไส้ขนมของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ ทำได้ทั้งขนมหวาน ทำน้ำซอส น้ำราดหน้า ซอสข้าวหมูแดง ได้หลากหลายเลยค่ะ ของเขาดีจริงๆนะคะ สะดวกสบายใช้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของขนมไทยแล้วก็อาหารคาวหวานได้หลากหลายเลยนะคะ แล้วก็จะมีไข่แดงของไข่ไก่ค่ะ น้ำใบเตย กะทิ เกลือป่น เนยจืด แป้งกวนไส้บ้านโป่งของเราค่ะ นมข้นหวาน น้ำตาลทราย ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ให้เราเตรียมชามผสมค่ะ ใส่ไข่แดงของไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทราย ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ เพิ่มความหอมหวานอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ พอเราคน น้ำตาลเริ่มละลายดีแล้ว จากนั้นให้เราใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยเข้มข้นของเราค่ะ แล้วก็แป้งกวนไส้ตราบ้านโป่งของเราค่ะ ส่วนเนยเราจะไว้ใส่ทีหลังนะคะ คนแป้งคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ พอเราคนทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ สีที่ได้จะขึ้นอยู่กับสีของใบเตยของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ค่ะถ้าเกิดสีของใบเตยของใครสีอ่อนจนเกินไปให้เราเพิ่มสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลไปตามชอบได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครชอบสีอ่อนๆสีธรรมชาติไม่ต้องเพิ่มสีผสมอาหารก็ได้ค่ะ นำน้ำใส่หม้อแบบนี้ค่ะ ต้มให้ร้อนให้เดือดดีเลยนะคะ แล้วก็นำตัว แป้งที่เราผสมกันไว้เมื่อกี้วางใส่ลงไปข้างบนแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ไอน้ำ จะใช้ความร้อนจากไอน้ำในการกวนไส้สังขยาของเรานะคะเป็นเคล็ดลับทำให้ไส้ขนมของเราเนียนนุ่มไม่แข็งกระด้างค่ะ คนตลอดคนเรื่อยๆคนไปในทางเดียวกัน กวนต่อจนแป้งสุกมีความเหนียวข้นขึ้นเลยนะคะ พอแป้งของเราสุกเหนียวข้นได้ที่ดีแล้วให้เราใส่เนยลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะปิดเตาแล้วก็กวนต่อ ให้เข้ากันดีค่ะ แค่นี้ก็ได้ไส้สังขยาใบเตย เนียนนุ่มหอมหวานมันอร่อยสีสวยดีแบบนี้แล้วค่ะ ปิดเตายกลงพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปให้เรา นำนมไปอุ่นให้พออุ่นๆพอนะคะอุ่นแค่ไหนลองเอามือจุ่มลงไป ทนได้ไม่ร้อนนะคะ ถ้าเกิดร้อนเกินยีสต์ของเราจะตายได้ไม่ทำงานแป้งซาลาเปาของเราจะไม่ฟูเลยนะคะ จากนั้นให้นำยีสต์ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลจะเป็นอาหารชั้นดีของยีสต์เลยนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดี พักไว้ประมาณ5นาทีให้ยีสต์ทำงานดีก่อนนะคะ พอเราพักยีสต์ของเรา ขึ้นฟูดีแบบนี้แล้วนะคะถ้าเกิดขึ้นฟูดีแบบนี้แสดงว่ายีสต์ทำงานดีถ้าเกิดไม่ขึ้นฟูแบบนี้แสดงว่าใช้ไม่ได้นะคะ คนให้เข้ากันดีอีกทีนึงค่ะ ต่อไปให้เราเตรียมชามผสมค่ะ เตรียมกระชอนตาถี่นำแป้งซาลาเปาของเรามาล่อนใส่ลงไป พร้อมกับผงฟูนะคะ ใครจะไม่ร่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดร่อนจะทำให้แป้งซาลาเปาของเรามีความฟูนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ พอเราร่อนแป้งซาลาเปากับผงฟู เสร็จเรียบร้อยแล้วทำหลุมตรงกลางนิดนึงค่ะ แล้วก็นำยีสต์ที่เราผสม น้ำตาลแล้วก็นมสดไว้ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมค่อยๆนวดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ ก่อนทำขนมทุกครั้งก็ล้างมือให้สะอาดดีก่อนค่ะ พอเรานวดแป้งของเรามาประมาณ5นาทีได้แล้วนะคะ นั้นให้เรารวบแป้งเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็ใช้พลาสติกแรป ปิดคลุมไว้ไม่ให้อากาศเข้า เดี๋ยวแป้งจะแห้งค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้ฝาหม้อปิดได้เลยนะคะ พักแป้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง หรือจนกว่าแป้งของเราจะขึ้นฟูเป็นเท่าตัวเลยนะคะ พอเราพักแป้งครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ แป้งก็ขึ้นฟูเป็นเท่าตัวดีแบบนี้ละค่ะ ให้เราจิ้มไล่ลมค่ะ แล้วก็นวดให้เนียนเข้ากันดีอีกทีนึงค่ะ ก็จะ รวบให้แป้งหน้าตึง ดีแบบนี้ค่ะ จากนั้นกดแป้งลงหน่อยค่ะ แล้วก็ตัดแบ่งแป้ง เป็น ลูกเล็กลูกใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ พอตัดแบ่งเสร็จเรียบร้อย จับรวบแป้งให้หน้าตึงดี แล้วก็รวบชายแป้งไว้อีกข้างหนึ่ง คลึงให้เป็นลูกกลมๆวางพักไว้ค่ะ จากนั้นให้เรานำแป้งที่เราคลึงไว้มาวางข้างที่เรียบๆลงนะคะ ฝ่ามือกดลงหน่อยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้คลึง คลึงแป้ง ออกให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ ขอบรอบนอกให้บางกว่าตรงกลางนะคะ เพราะว่าตรงกลางจะเป็นส่วนที่ รับน้ำหนัก ตัวไส้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตัก ตัวไส้สังขยาของเราใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะเกินนะคะ ถ้าเกิดเยอะเกินเดี๋ยวจะล้นแป้งจะห่อไม่หุ้มไม่มิดค่ะ มือจับขอบแป้งขึ้นมาบีบ แล้วก็ ขยับไปเรื่อยค่ะ ขยับแล้วก็หมุนไปเรื่อย จับชายบีบเข้าหากันค่ะ พยายามอย่าให้ไส้ล้นออกมานะคะ จับบีบ ให้มิดให้ชิดดีเลยค่ะ อย่าให้มีรอย อย่าให้มีรูรั่วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ พลิกกลับขึ้นมาค่ะ เตรียมกระดาษรองซาลาเปา แล้วก็ นำซาลาเปาที่เราห่อได้เมื่อกี้วางใส่ลงไปค่ะนำไปเรียงใส่ซึ้ง วางพักไว้ให้ขึ้นฟูดีก่อน ค่อยนึ่งได้นะคะ พอเราห่อซาลาเปาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำมาเรียงใส่ซึ้งแบบนี้ ยังไม่ต้องยกขึ้นนึ่งนะคะ นำฝาซึ้งมาปิดไว้ประมาณ 10-15 นาที เราจะพักแป้งซาลาเปาของเราให้ขึ้นฟูดีก่อนนะคะ ถึงนำไปนึ่งได้ค่ะ ระหว่างนี้ให้เราไปตั้งหม้อซึ้งให้น้ำร้อนน้ำเดือดเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ พอเราพักแป้งครบเวลาประมาณ 15 นาทีได้แล้วนะคะ ซาลาเปาของเราก็พองตัวขึ้นมา สวยดีแบบนี้ละค่ะ น้ำของเราก็ร้อนก็เดือดได้ที่ดีแล้วเหมือนกันนะคะ ยกขึ้นนึ่งเลยค่ะ นึ่งต่อประมาณ 10-15 นาที หรือจนกว่าซาลาเปาของเราจะสุกนุ่มดี และแต่ขนาดและความหนาของแป้งของแต่ละคนที่ทำนะคะ นึ่งด้วยไฟแรงค่ะ พอเรานึ่งครบเวลา 10 นาทีแล้วให้เราปิดเตาแล้วก็เปิดฝา แง้มๆไว้แบบนี้ก่อน อย่าเพิ่งเปิดหมดเปิดทีเดียวเลยนะคะ ไม่งั้นซาลาเปาของเราน่าจะไม่ตึงไม่สวย เหี่ยวแฟบเลยนะคะเราเปิดฝาแง้มไว้ประมาณ 3 นาทีได้แล้ว เปิดฝาดูค่ะ นี่ซาลาเปาของเราฟูสวยดีทุกลูกแบบนี้เลยนะคะ หน้ายังตึงดีไม่มีเหี่ยวค่ะ ยกลงพักไว้ให้เย็นสักหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมา ดูไส้ข้างในกันนะคะ ซาลาเปานมสดไส้สังขยาใบเตยที่ใช้แป้งบ้านโป่งในการกวนไส้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ ตึงสวยดีทุกลูกแบบนี้เลยค่ะ นี่ตัวแป้งก็ฟูนุ่มดีแบบนี้เลยนะคะ นี่ไส้สังขยา ฉ่ำๆเยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะ แป้งฟูนุ่ม ไส้ หอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะทำกินทำขายได้เลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ